ปิ้งไก่ผักปิ้งไก่ลาด
ปิ้งไก่นะแซ่บเลยเนาะ แหมไก่ลาดบ้านเฮา ปิ้งข้าวปิ้งปิ้งไข่เนาะ แซ่บเลยใหม่ๆเลยนี่ ว้าวอาหารนั้นกินมี สบายดีทุกๆคนมื้อนี้Pailinsaiจะพามาย่างชมอาหารการกินในมื้อบุญนมัสนมัสการพระบาทโพนสันอยู่ที่เมืองท่าพระบาทแขวงบอลิคำไช อ่ะ อ่าอยู่นี่เพิ่นจะมีปิ้งไก่เนาะอย่างนี้เนาะขายปิ้งไก่ อ่านี่นะปิ้งไก่เนาะใหม่ๆฮ้อนๆสดๆเลยเนาะ <laughs> ขายปิ้งก็ได้เนี่ย ปิ้งหนึ่ง ไม้หนึ่งเท่าไหร่
ปิ้งไก่ห้าสิบ
เดี๋ยวนะ
ค่ะมาสี่สิบปี
ห้าสิบนะอ่า มีปิ้ง ไหนด้วยนะปิ้งเครื่องไหนไก่นะนี่นะปิ้ง ปิ้งไก่ไก่เนาะ
ไก่ไก่ละห้าค่ะ
แซ่บเลย เออเด้อ เออไข่ลูกได้เนาะนี่
มาข้าวจี้ฮ้อนๆเด้อ
อันนี้ไข่ลูกเนาะแซ่บเลยเนาะ เออในปิ้งข้าว เออนี่นะ อาหารในมื้อ งานนี่เนาะ มีข้าวเนาะใหม่ๆฮ้อนๆเลย เออ มีข้าวหลามเนาะนี่ เอองานนี้ทุกๆปีเนาะจะมีข้าวหลามเนาะที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ ข้าวหลามปิ้งไก่เนาะ เออนี่นะ ขายบางก็ได้ในเจ้า
บั้งละสิบห้าพัน
บางละสิบห้าพันเนาะนี่นะอ๋อ เออแต่แซ่บเลยเนาะทางในเพิ่นเอา
เผือกใส่
เอาเผือกใส่เนาะโอ้
บักพร้าวน้ำตาล
บางหนึ่งสิบห้าพันกีบนะ เออตัวนี้ยังยาวๆอยู่เนาะ อืม ก็จะตัดเครื่องเนาะตัดเครื่องค่ายมีปิ้ง มีปิ้งไข่ด้วยเนาะนี่ ปิ้งไข่แซ่บๆเนาะ เออ มีปิ้งไข่เนาะ <laughs> ปิ้งไข่ เอาล่ามปิ้งไก่เนาะก็จะมีต่ำด้วยเนาะมีน้ำ อันนี้นะปิ้งไก่เออ
ปิ้งไก่ผักปิ้งไก่ลาด
ปิ้งไก่นะแซ่บเลยเนาะ มีปิ้งข่าไก่ปิ้ง มีพริกด้วยเนาะ
อืม
มีไหนไก่
ปิ้งไก่ลาดอะไรเนี่ย
เออนี่ปิ้งไก่ลาดโอ้ละแซ่บเลยเนาะ
อ่า เจ้า
ปิ้งก็ได้ราคาเนี่ย
ปิ้งตัวหนึ่งแสนห้า
โตหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบเนาะ
โดยมันแล้ว
ไก่ลาด ไก่ลาดบ้านเฮา
ไก่ลาดเด้อไก่ลาดเด้อ
<laughs> นี่มาเด้อมาเด้อเนาะมาซอยแม่ค้าเนาะ
โดยมาเด้อมาเด้อ
อ่าซึ่งเพิ่นเปิดฮอดมื้อใดเนี่ยอีกจังมื้อ
สิบห้าค่ำ
อีกสอง อีกสองมื้อเนาะอ่าเพิ่นเปิดมาได้จังมื้อล่ะ
โดยเวลา เปิดเปิดมาได้สองมื้อสามมื้อ
สองสามมื้อแล้วเนาะอ่านี่เนาะงานนี้เพิ่นก็จะเปิด ประมาณห้าหกมื้อประมาณนี้เนาะ
โดยเวลา
เอ้ นี่เนาะมีปิ้งไก่อาหารการกินเนาะ หลากหลายเลยเนาะ เนาะเอกลักษณ์ในงานนี้เนาะก็จะมีข้าวหลามปิ้งไก่เนาะ อันนี้ก็ข้าวหลามเด้นะ มีปิ้งไก่เนาะแต่แซ่บเลยนี่ข้าวหลามปิ้งไก่แล้วก็ตำมักฮุ่งนำเนาะแซ่บเลยนะมีปิ้งข้าวปิ้งปิ้งไข่เนาะนี่นะ
ปิ้งไก่ใหญ่ๆเด้อ
อันนี้ปิ้งไก่ไก่ตีนไก่เนาะ
มาซื้อไหม
เอ้นี่นะแต่แซ่บเลยเนาะ
มาแหกหมาน
ปิ้งฮ้อนๆเลย <laughs> ปิ้งเท่าไหร่เนี่ยน่าไหมค่าปิ้งเท่าไหร่
เออเจ็ดพันสามไม้เจ้า
อ่านี่ปิ้งหนึ่งเจ็ดพันกีบเนาะอืมเอ้นะอันนี้ข้าวหลามเนาะอ่าไปดียิ้มแดยิ้มแดผู้สาวเนี่ยอันนี้ขายข้าวหลามเท่าไหร่เนี่ยสิบสิบห้าพันอ่านี่นะบางหนึ่งสิบห้าพันกีบนะปิ้งไข่เลย
ซื้อแห้งหมานให้นี่แม่ยังไม่ได้เงินจากกีบมา
เทซื้อแล้ว <laughs> ละ
ในแกแห้งหมานเอาจากสิบพันก็ได้มา
เออนี่นะ
เอาเงินหมานนี่
เป็นว่าแหกม่านนะซอยถ้าได้ก็
อันน้อยสิบพัน
อันสิบพันตัวน้อยเอาแหกม่านให้เพิ่นเนาะซอยซอยเนาะเอ้สิบพันเพิ่นว่าแหกม่านนะแหกม่านให้เพิ่นนะสิบพันกีบโอเค
พากันเปื้อนอยู่
นี่เนาะข้าวหลามเนาะปีหนึ่งจะได้กินเทื่อนึงเนาะเฮ้
เป่าหลาย หนึ่งมันหมาน
เอ้มันม่านเนาะมันม่านเด้อ <laughs> นี่อ่ะอันนี้ก็ข้าวหลามเนาะ <laughs> ว้าวเนาะมีหลายเลยเนาะมื้อนี้อันนี้ข้ายังมักส้ม
แม่นละมะม่วง
มักม่วงเนาะเอ้ในงานนี้เนาะ <laughs> มักม่วงโอ้ตาแซ่บเลยเนาะนี่มักม่วงบ้านเห่าปะ
ม่วงปักเส
มักม่วงปากเสนี่นะค่ายตาแซ่บเลยนะเพิ่นปอกใหม่ๆสดๆเลยนี่ทงเท่าได้เนี่ย
อันนี้สิบห้าพัน
ทงหนึ่งสิบห้าพันนี่นะปอกเนาะหน่วยหนึ่งมาค่ายเป็นหน่วยเนาะ
เอาจับใส่ผู้ดีงามเลย
อืมหน่วยสิบ
มันมีน้อยน้อยใหญ่เลย
เอ่อหน่วยสิบห้าประมาณนี้
นั่นประมาณนี้ละ
เออนี่นะอ่าแซ่บไปกันนะม่วงอันนี้ข้าวหลามโอ้สะอ่อนข้าวหลามเนาะ
ข้าวหลาม ข้าวหลาม
แต่แซ่บเลยใหม่ๆเลยนี่
ใหม่ๆค่ะมาหอด
ใหม่ๆข้าวหลามข้าวหลามนี่เลยสะอ่อนเลยนะอืมมีข้าวข้าวแล้วก็ข้าวดำนำ
ข้าวขาวข้าวดำ
ข้าวข้าวข้าวดำโอเคโอ้ ยนี่เป็นเอกลักษณ์เนาะในงานนี้เนาะข้าวหลามปิ้งไก่อ่ามันก็จะมีค่ายเครื่องทั่วไปเนาะมีเสื้อผ้าเนาะเดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปทางไหนมาเนาะว่าจะมีอาหารการกินเราได้แด่เนาะนี่อันนี้จะมีค่ายนะมีปิ้งนะปิ้งมีไข่เอ้เข้ามาเนี่ยว้าวอันนี้ปิ้งไก่เนาะนี่เออแต่แซ่บเลยนะปิ้งไก่เนาะเอ้มีปิ้งไก่ปิ้งหมูปิ้งเป็ดแด่เนาะนี่นะอืมหลากหลายอาหาร
เรามาน้ำตู้ตุ้ยนะ
มีจีนเนาะนี่จีนลูกชิ้นเอ้ไข่ลูกอันนี้ไข่ลูกเนาะ <laughs> มีตำมะฮุ่งแด่เนาะนี่เพิ่นจะมีโต๊ะอย่างนี้เนาะสามารถมานั่งกินอยู่นี่ก็ได้เนาะแล้วก็ปิ้งไข่อ๋อมียำเนาะ
ยำจีน
อันนี้ยำจีนยำลาวบ่มีป่ะ
ซื้อยำจีนเดี๋ยวคนขายคนลาว
<laughs> นี่นะเรายอกกันนะอันนี้ยำจีนเนาะก็จะเป็นอาหารกินแบบง่ายๆเนาะที่นิยมกันเนาะอ่าอืมก็จะมีคนมารอเนาะตอนนี้คนจะไล่ประมาณประมาณตอนแรงมาเลยเนาะตอนแรงๆตอนค่ำเนาะนี่อันนี้มีนึ่งนึ่งฮอทดอกลูกชิ้นเนาะอาหารอาหารกินหลากหลายเลยเนาะอันนี้บาร์บีคิวเนาะอ่าซื้อแล้วก็มานั่งอยู่นี่มีโต๊ะโต๊ะให้นั่งอยู่นี่เนาะนี่นะปิ้งปิ้งมีต่ำปิ้งไก่เนาะปิ้งไส้หมูเนาะนี่มีอ่านี่เนาะอันนี้ก็ยำจีนเนาะ ยำจีนมีตำ <laughs> โอ้อันนี้ ซีนนะ ซีนแซบนะ ไข่ลูก เจ้ไข่ลูก <laughs> แซบหมดนั่นวะ <laughs> เอ้ยอันนี้บาร์บีคิว แซ่บเลยเนาะนี่เนาะ ยอดเลย แซ่บ อันนี้นะลูกชิ้น นึ่งเอาเนาะอันนี้เนาะ อ่า ฮ้อนใหม่ๆสดๆอยู่นี่เนาะ กับปิ้งอยู่นี่เนาะ บาร์บีคิว โอ้ว้าวอยู่นี่ อันนี้เพชรยำเนาะนี่เนาะ ยำยอปลาหมึก แซ่บเลยเนาะ มีลูกชิ้นนะนี่ ว้าวอาหารนั่นกินมีข้าวผัดด้วยเนาะ เฮ้ข้าวผัด คั่วมีคั่วเฟอร์ นี่นะหลากหลายเนาะมีทอดแต่ทอดข่าไก่เนาะ สุดยอดเลย แซ่บเลยเนาะสำหรับผู้คนที่จะมาเลาะงานนี่เนาะ เกี่ยมพอไหมเลยอาหารการกินเนาะ อันนี้เนาะปิ้งไก่เนาะ ข้าวร้านปิ้งไก่เนาะหลาย เพราะว่าจะเป็นอาหาร อ่าพื้นบ้านเนาะเป็นอาหารที่นิยมกันเนาะ มางานนี่ก็ต้องได้มาชิมเนาะ ข้าวหลามปิ้งไก่เนาะ ที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ อันนี้ปิ้งไข่เนาะ นี่ อันนี้นะ อันนี้ไข่ปิ้งไข่ ปิ้งไก่ แซ่บเลยปิ้งใหม่ๆ ก็จะมีหลายๆร้านเลยเนาะสามารถมาเลาะเนาะ เลาะมาเลือกเนาะ นี่เลือกซื้อเลือกชิมอันนี้ปิ้งข้าว ฮอทดอกเนาะ ไข่ อันนี้ปิ้งไก่นะ ปิ้งไก่ เออ สุดยอดเลย
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ก็ไข่ลูกเนาะ อืม
อุดหนุนซอยดูไอ้
<laughs> ไข่ลูกนะแต่แซ่บนะเลย
ไข่ลูกไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง อันนี้ไข่ปิ้งเนาะ
ปิ้งค่ะ
อืมไข่ลูกขายได้อัน
อันคันแม่นเอาสิบนึงแล้วอันหกสิบพัน ขันอันละสามไม่สาวพันอ่ะ
สิบหนึ่งสิบหนึ่งหกสิบ
โดย
อ่า สิบหนึ่งหกสิบเหรอ
โดยหกสิบพัน
เอาสิบพันได้จังหน่อย
ฮะ
สิบพันได้จังหน่อย
สิบพัน
อ่า
ถึงหน่วยนึงเจ็ดพัน
เออเอาส่งหน่วยใช่ไหม
สองหน่วยอ่ะ
อ่านี่เนาะซอยเพิ่นเนาะ อันนี้มีไข่ลูกเนาะ
โดย
ไข่ลูก สองหน่วยสิบห้า
สองหน่วยสิบสี่พัน
สิบสี่ว่ะ
เพราะว่าสิบห้า หน่วยเจ็ดพัน
สิบสี่ผ่าสิบห้าสิบสี่พันเนาะ โอเค ไข่ลูกเนาะ ก็จะมีต่ำเลยเนาะนี่ ก็จะค่ายต่ำแดเนาะ อืม มีค่ายต่ำค่ายปิ้งไข่ลูก อาหารกินแบบ สบายสบายเนาะ
ก็ยากไอ้นึงเอาไว้สบาย
ได้
ทำบ่ได้ขายกับลูกพื้นค่าที่กับแพงนะบ่
<laughs> ได้ นี่เนาะ
ขอบใจเด้อ
เจ้านะมีต่ำเลยเนาะ ต่ำมักฮงแด อืมนี่นะอันนี้ก็มีปิ้งนะ ปิ้งไก่เนาะข้าวเหนียว
ไก่ข้าวเหนียว
นี่นะปิ้งไก่ อ่าแต่แซ่บเลยเนาะนี่เนาะ ปิ้งไก่
ไก่ตำ
ใหม่ใหม่ๆสดๆเลยเนาะนี่เนาะ อืม นี่นะก็จะมีหลายๆร้านเนาะที่ว่ามันขายแบบพวกอาหารการกินในงานนี้เนาะ
งานบุญมีแต่ก็ข้าวหลามปิ้งไก่ละ
ที่ ผ่าเบื้องนี้เอกลักษณ์ในงานนี้ก็จะมีข้าวหลามปิ้งไก่เนาะแล้วก็ปิ้งไข่เนาะไล่เลยเนาะ อ่า
แม่น
นี่เนาะ สุดยอดเลยเนาะ แต่ว่าประมาณตอนแรงๆเนาะจะมีผู้คนมาเลาะเนาะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี